11 แห่ง เสร็จแล้วปรากฏว่าธุรกิจนั้นเขาแบบว่า แข่งขันสูงมากนะ ไอการเจริญเติบโตของตลาดโดยรวมของธุรกิจนั้นก็ต่ำมันก็ไป squeeze ต้นทุนไปลดต้นทุนการผลิตอะไรพยอย่างเต็มที่หมดแล้ว ไม่ไหวนะฮะ สิ่งที่เขามองถัดมาคือเรื่องพวกโลจิสติกการขนส่ง เขาก็มองว่าเฮ้ย จำนวนของศูนย์กระจายสินค้าและการกระจายสินค้าอาจจะมันไม่เหมาะ จะทำให้ต้นทุนมันสูง เขาก็เลยมาให้เราช่วยดูว่าเอ๊ะมันเครือข่ายกระจายสินค้าของเขาเนี่ยมันเหมาะหรือไม่นะ เราก็ มานั่งคุยกับเขาว่าอะไรคือต้นทุนของเขานะ แล้ว มันมีแนวทางทางเลือกอย่างไรได้บ้าง นะครับเช่น เขาก็บอกว่าบริษัทเขาเนี่ยเขาไม่อยากให้ศูนย์กระจายสินค้าเขาใหญ่เกินไปนะฮะ ไอการที่บอกว่าไม่อยากให้ศูนย์กระจายสินค้าใหญ่เกินไปเนื่องจากว่าเขาบอกว่าคนของเขาเนี่ยก็อยู่กับบริษัทเขามานานดังนั้นก็คืออาจจะ มีการศึกษาในระดับหนึ่งแต่ว่าอยู่กับบริษัทมานานมีความจงรักภักดีอย่างดีแต่ว่าถ้าจะให้ควบคุม ศูนย์กระจายสินค้าที่ใหญ่ๆเนี่ยเขาเกรงว่าจะไม่เหมาะ นะเราก็สร้าง option ในการที่จะ สร้างศูนย์กระจายสินค้าว่าให้มีขนาดใหญ่กับขนาดเล็กนะครับแล้วเขาก็ไป survey มาว่าเอ๊ะ potential site มันอยู่ที่ไหนได้บ้าง เขาก็ไปหาข้อมูลมาให้เรา เราไม่ได้ทำเรื่องข้อมูลนะฮะ สิ่งที่เราทำก็คือว่ารวบรวมข้อมูลเหล่านี้แล้วก็ดูเรื่อง demand ต่างๆในแต่ละจุด นะครับแล้วก็ มาประมวลผลนะก็สร้างเป็นโมเดลเริ่มเพื่อที่จะ minimize total cost ในการขนส่งนะ total cost ในการขนส่งเนี่ยในเคสนั้นเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ศูนย์ไม่ใช่เริ่มตั้งแต่โรงงานนะฮะขนส่งด้วยรถเทรลเลอร์มายัง DC ต่างๆแล้วก็DC ก็กระจายด้วยแล้วแต่อาจจะเป็นรถ6ล้อรถ4ล้อนะครับ ทีนี้ภายในกรุงเทพมันก็มีกรณีเรื่อง truck ban อะไรต่างๆด้วยอันนั้นก็ต้องพิจารณาด้วยนะครับ ก็คือหมายความว่าในเขตชั้นในเนี่ยมันก็ต้องใช้รถ4ล้อนะครับก็ capacity ก็แบบนึงนะครับอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ในเคสนั้นเราก็ suggest ไปว่าจาก11แห่งควรจะเหลือสัก7แห่ง ทีนี้ สิ่งที่ ตอนนั้นเราเข้าไปค่อนข้างจะแปลกใจนิดนึงก็คือว่า ก่อนหน้าที่เราเข้าไปเนี่ยก็มี คนมาศึกษาแล้วอยู่1รายศึกษาแล้วปรากฏว่าเขาแนะนำว่าให้จาก 11 แห่งกลายเป็น 18 แห่ง นะฮะมันจะเห็นได้ว่ามันคนละด้านเลยนะ จาก 11 กลายเป็น 18 ก็คือเพิ่มขึ้น 7 นะฮะเรา suggest ว่าเราควรจะ 11 หรือ 7 นะฮะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ค่าขนส่งเนี่ยมันก็ในระดับหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่แพงมากในกรุงเทพคืออะไร พื้นที่เนี่ยแพงมากนะฮะ เมื่อวิเคราะห์ด้วยค่าพื้นที่แล้วเราก็เห็นว่าชัดเจนว่าพื้นที่มันไม่คุ้มโดยเฉพาะบริษัทเนี่ยเขามี ศูนย์กระจายสินค้าบางแห่งที่มันอยู่ใน ราคาแพงนะครับ ก็มันก็ make sense อยู่แล้วว่า ผลมันออกมาในลักษณะที่ควรจะต้องลด จำนวนนะครับ สำหรับอันนี้เนี่ยผม make up ขึ้นมานะครับ โดยที่ คิดว่าอย่างนี้นะฮะว่าเรามี ดูทั้งประเทศนะฮะแล้วเรามีเมืองอยู่ทั้งหมด10เมืองอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วแต่ละเมืองเนี่ย ก็สามารถอะไร อาจจะเป็น demand point ในตัวเองถูกไหม demand ในจังหวัดนั้นมันก็จะต้องมีคนที่ต้องใช้สินค้าอยู่ ในขณะเดียวกันไอ้แต่ละจุดก็อาจจะมีโรงงานของมันเองได้ นะฮะ และ fixed cost ในการ ของ DC ก็คือ 5,000 6,000 8,000 อะไรเงี้ยเรื่อยไป นะเพราะฉะนั้นก็คือ ไอ้ capacity ตรงนี้ก็คือ capacity ในการที่จะสามารถรับ demand จากที่อื่นนะฮะเช่นสมมุติว่าผมอาจจะ เลือกที่จะสร้าง DC ที่ C2 City 2 นะ City 2 เนี่ยมี capacity 5,000 หมายความว่าไงฮะหมายความว่ามันสามารถที่จะเป็นฮับในการส่งสินค้าให้กับเมืองรอบๆได้ แต่ว่า ปริมาณการส่งเนี่ยไม่เกิน 5,000 โดยรวมนะอันนี้ก็คือเป็นบอกถึงขนาดของ DC นะครับที่ผมบอกว่าตอนแรกก็คือว่าอย่างในเคส เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเคสนั้นเนี่ยเรามีทางเลือกด้วยว่าไอ้ capacity นี้จะเอาแบบใหญ่หรือแบบเล็กนะฮะ ในที่นี้ก็เอาแบบเท่านี้ให้มันเท่ากันหมดนะฮะเท่าแบบนี้นะ โอเค แล้วอันนี้ก็คือเป็น unit shipping cost จากแต่ละ เมืองไปยังอีกเมืองหนึ่งเป็นเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นก็คือนึกภาพว่าเรามีประเทศไทยแล้วเรามีจุดอยู่10จุดเป็น demand point นะไอ้จุดแต่ละจุดก็จะมี ปริมาณความต้องการของสินค้าอยู่ นะฮะเสร็จแล้วไอ้10 จุดนี้นะฮะเราก็จะ เลือกว่าเอ๊ะเราควรจะต้อง มีศูนย์กระจายสินค้าใน 10 จุดนี้กี่แห่ง เพื่อที่จะทำให้เกิด ต้นทุนรวมต่ำที่สุดในการกระจายสินค้า ต้นทุนรวมประกอบไปด้วย Fixed Cost ใช่ไหมเช่นถ้าเกิดว่าเราเลือก สร้างที่ C4 ใช่ไหม Fixed Cost ก็คือ 5,000 9,000 ต่อปี ดังนั้นก็คือไอ้นี่คือ 9,000 ต้อง fix แล้ว เสร็จแล้วก็ต้องบวกอะไรฮะบวกค่าขนส่งอีกค่าขนส่งมาจากไหนก็คือมาจากว่าไอ้ C4 เนี่ยมันรับผิดชอบเมืองไหนอีกบ้าง นะมันเป็นฮับของเมืองไหนบ้าง ใช่ไหมมันก็ต้องไปส่งเมืองนั้นๆด้วย ค่าขนส่งก็มาจากไอ้ตารางข้างบนนี้ ไอ้นี่คือ unit shipping cost แล้วก็ต้องดูว่าเอ๊ะไอ้เมืองนี้ C4 เนี่ยมันรับผิดชอบเมืองไหนแล้วมันต้องส่งไปให้เขาเท่าไหร่ด้วย โอเคไหมฮะอันนี้พอ เข้าใจคร่าวๆนะฮะว่าปัญหาที่เรา สร้างขึ้นมาคือเป็นอย่างนี้ โอเคไหมมีคำถามกับเรื่องปัญหาตรงนี้ไหม โอเคไหม อ่ะ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเอาไงดี คือ อ่ะเรามาเริ่มทำว่า เหมือนเดิมก็คือว่าเราก็มีเป้าหมายว่าเราจะ ต้นทุนต่ำสุดนะฮะต้นทุน กระจาย สินค้า ต่ำสุด ไอ้ต้นทุนตรงนี้มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างประกอบไปด้วย Fixed Cost ใช่ไหมฮะ Fixed Cost ของDC ต่างๆที่จะเกิดขึ้นตอนนี้เรายังไม่รู้แม้กระทั่งว่า DC ไหนจะเกิดขึ้นนะแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นเราจะรู้ว่า DC นี้มี Fixed Cost เท่าไหร่แล้วก็บวกกันทั้งหมด แล้วก็มีไอ้ จะเรียกว่าอะไรฮะเป็น transportation แล้วกันนะ transportation cost นะฮะ เราก็ต้องส่งไปยังจากฮับเนี่ยส่งไปยังที่อื่นๆนะไอ้โมเดลที่พูดมาเนี้ยเรายังไม่ได้คำนึงถึงว่าต้นทุนจากโรงงานมายังฮับนะครับ โอเคไหมฮะอันนั้นเราละไว้ อ่ะเป้าหมายเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วอ่ะเราก็ต้องมีตัดสินใจ ในที่นี้เนี่ยเราต้องตัดสินใจอะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็คือ เอ๊ะจะเอาที่ไหนบ้าง ใช่ไหม เลือก อะไรนะฮะเลือก เมือง ที่จะ ตั้ง DC นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เรามีอยู่10เมืองเราก็อาจจะ เป็นไปได้ไหมเลือกทั้ง10เมืองเลยเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ หรือจะเลือกเมืองเดียวก็ได้นะแล้วแต่ว่าอันไหนมันจะ ทำให้คอสต่ำสุด เราต้องตัดสินใจอะไรอีกครับเนี่ย เราก็ต้องตัดสินใจว่า อะไรเอ่ย ปริมาณการขนส่งถูกไหม นะฮะก็ เป็นอย่างนี้อ่ะ ทีนี้มี constraint อะไรบ้างเนี่ย ข้อจำกัด คือ อะไรเนาะ ก็ capacity constraint อันนี้ก็คือของแต่ละ DC นะ และเราก็มี constraint เรื่อง demand ถูกไหมฮะ ว่า เมืองแต่ละเมืองเนี่ย จะต้องได้รับสินค้าตามที่ต้องการ โอเค อ่ะ เนี่ยแค่นี้ ข้อมูล ก็ตามตารางแล้วกัน โอเคนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดูนิดนึง เราลองดูตรงที่ตัดสินใจตรงนี้นะครับ ตรงที่ตัดสินใจตรงนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่ปัญหาว่า ของเราเป็นยังไงนะทีนี้ในเคสนี้เนี่ย ถ้าเราบอกว่าเราตัดสินใจแบบนี้นะ ก็คงจะทราบว่ามันก็คือหมายความว่า เมืองแต่ละเมืองเช่น ผมวาดรูป สมมติว่าเป็นเมือง เอาไงดี นี่เมืองหนึ่งนี่เมือง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดอย่างนี้ เสร็จแล้ว ผลปรากฏว่า เราให้เมืองหนึ่ง เมืองหนึ่งเนี่ยเมืองสองเนี่ยรับผิดชอบ สมมติว่ามาเกิดว่า เมื่อกี้เราบอกว่าการตัดสินใจมีสองอย่างคืออันดับแรกเลือกว่าอันไหนให้เป็น DC อันที่สองคือปริมาณการขนส่งจาก DC ไปยังเมืองต่างๆดังนั้นถ้าสมมุติว่าเรา เลือก 2ให้เป็น DC และ เลือก 7ให้เป็น DC สมมติงี้นะฮะ เราก็ต้องตัดสินใจต่ออีกว่าเฮ้ย2ไป1เนี่ย flow เท่าไหร่2ไป5เท่าไหร่2ไป3เท่าไหร่2ไป4เท่าไหร่2ไป6จะมีไหม นะฮะหรือ2ไป7จะมีไหม นะฮะ7ไป1จะเป็นเท่าไหร่7ไป6เป็นเท่าไหร่นะ ดังนั้นเนี่ย ที่เราบอกว่าการตัดสินใจอันที่2คือว่าปริมาณการขนส่งเนี่ย เป็นเท่าไหร่เนี่ยก็คือหมายความว่าจริงๆแล้วไอ้เมืองที่มันไม่ได้เป็นฮับเนี่ยมันอาจที่จะได้รับของจาก2ฮับมาส่งให้ก็ได้ ถ้าไม่เป็นอย่างนี้จะเป็นยังไงนะโดยส่วนใหญ่แล้วจริงๆแล้วเขาจะเลือกไปเลยว่า ไอ้เมืองหนึ่งเนี่ย ให้อยู่ในฮับไหนก็ฮับนั้นไปเลย นะเพราะฉะนั้นไอ้ demand ของ1เนี่ยเช่นถ้าเป็น D1 เท่ากับสมมติว่า250อย่างเงี้ย สมมุติว่ามันถูก รับผิดชอบโดยฮับเบอร์2ไอ้ demand 250นี่ก็ถูกรับผิดชอบโดยเบอร์2ทั้งหมด นะแต่ว่าที่เราทำนี่ก็เอาแบบ ง่ายๆก่อนก็คือว่าไอ้ demand ตรงนี้สามารถ split ได้แปลว่า ก็ แยกเป็น อาจจะเป็น100กับ150ก็ได้นะโดยให้100อาจจะไปอยู่กับ2 150เอาไปอยู่กับ7อะไร นะโอเคไหมนั้นเราก็จะมีจุดอย่างนี้อยู่ทั้งหมด10จุด เราต้องเลือกว่าเอ๊ะ เราจะสร้างที่ตรงไหนได้บ้าง และ เมื่อสร้างแล้วเนี่ยไอ้ฮับตรงนั้นมันจะไปส่งไปที่ไหน ปริมาณเท่าไหร่ นะฮะโดยที่ต้อง satisfy demand คำนึงถึง capacity เพื่อให้เกิดต้นทุนต่ำที่สุด โอเคไหม อ่ะ เราก็ เดี๋ยวเรา มาที่ Excel อ่ะเราก็ เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าเราจะต้องตัดสินใจว่าที่ไหนที่จะตั้ง DC ใช่ไหมฮะ ก็เราก็มาเลย Chosen หรือเปล่านะ Chosen หรือเปล่าเนี่ย เรานึกในใจเลยว่ามันเป็น 01 นะฮะ โดยที่เรายังยึดคอลัมน์เป็นหลักใช่ไหมก็คือว่า เดี๋ยวผมจะ อันเนี้ยสีแดงที่ เขียนไปเนี่ยนะครับกรอบสีแดงทั้งหมดเนี่ยเซลล์ในนั้นเนี่ยก็ จะเป็นตัวแปรที่ จะสื่อสารให้เราทราบว่า ตกลงแล้ว เมืองนั้นจะถูกเลือกให้เป็น DC หรือไม่นะฮะ เช่นถ้าเกิดว่าตรงนี้ C6 นะอยู่ในคอลัมน์ของ C6 ถูกไหมฮะ ถ้าตรงนี้เป็น 1 ก็แสดงว่า C6 ถูกเลือกแล้วให้เป็น DC ถ้า C6 เป็น 0 ก็แสดงว่า มันไม่ถูกเลือกออกมา อันนี้เข้าใจนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้เห็น เราก็มีตัวแปรว่าจะ location อยู่ตรงไหนแล้ว ทีนี้ต่อไปเราก็ต้องตัดสินใจว่าเราจะให้เกิด flow จากไหนไปไหนบ้างเท่าไหร่ นะ แต่ว่ามันต้องสัมพันธ์กันนะฮะ เช่นถ้าเราเลือก C6 เป็น hub เนี่ย มันก็ต้องมี flow ไหลออกจาก C6 ไปยังเมืองต่างๆนะฮะ ไม่ใช่ว่าC6 ไม่ถูกเลือกแต่ปรากฏโอ้มี flow ไหลออกจาก C6 อะไรเงี้ยมันก็ผิดความจริง อ่ะเราก็จะทำเรื่อง flow ทีนี้ทำเรื่อง flow มันก็ dimension เดียวกันกับไอ้ตารางข้อมูลนี่แหละ เราก็เลย copy มานะครับ แล้วก็เราก็เปลี่ยนไอ้ สีสักนิดนึง เพื่อให้ทราบว่ามันเป็นตัวแปรตัดสินใจนะ แล้วเราก็ลบมันทั้งหมด อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะลบเดี๋ยวผมถามหน่อยว่า เห็นตรงไฮไลท์สีเทาถูกไหม ไฮไลท์สีเทาเนี่ยไอ้ข้างบนเนี่ยก็คือเพื่อที่จะบอกว่า ต้นทุนจาก C1 ไป C1 ก็คือไม่มีนะไอ้ assume เป็น assumption ของเขานะของเราเองของผมเองแหละ ก็คือหมายความว่า เราส่งในเมืองก็คืออ่ะถือว่ามันเป็นภาพย่อยมากนะไม่มี มองทั้งประเทศแล้วมันก็คืออยู่ตรงเนี้ยนะอ่ะผม assume ว่าเป็นศูนย์นะในความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่ ก็แล้วแต่นะฮะก็อันนี้ เป็นสิ่งที่เรา assume ขึ้นนะฮะจะเปลี่ยนก็ได้ไม่เป็นไร ทีนี้ถามหน่อยว่าอย่างตรงถ้าเป็นคำตอบเนี่ยไอ้ตรงที่เป็นสีเทาเนี่ย ไหนลองเดาที่มันควรจะเป็นอะไรฮะเป็นศูนย์หรือเปล่า ควรจะเป็นอะไร ศูนย์ก็ส่วนใหญ่ หรือศูนย์หมดหรือไม่ศูนย์หรือไม่ควรศูนย์ ไม่ควรศูนย์ ไม่ควรศูนย์เพราะ ว่าเราบอกไปแล้วว่าข้างบนนี้ส่งภายในนี้ มันจะถูกนะคือเป็นศูนย์บาทต่อหน่วย ดังนั้นมันก็แนวโน้มก็ต้องไป ตามนี้แหละ คือหมายความว่ามันก็จะต้องพยายามส่งไปตามเนี่ย เมืองตัวเองก็ส่งตัวเองอะนะครับก็จะพยายามเป็นแบบนั้นถ้าจะให้เมืองอื่นมาส่งเมืองเราก็คงจะแพงนะฮะ โอเค ทีนี้เราก็คาดการณ์ไว้เป็นอย่างนั้นนะ อ่ะเราก็ได้ เซลล์ต่างๆของตัวแปรแล้วว่าเป็นราวๆนี้ ทีนี้เราก็มี constraint อยู่แค่ 2 ส่วนคือ demand constraint กับ supply constraint ใช่ไหมฮะ อ่ะทีนี้ demand constraint สมมุติว่า ไอ้นี้แปลว่าเลือก ที่ C1 ใช่ไหมเสร็จแล้ว สมมุติว่าผมให้ sum ในนี้เนี่ย สมมุติว่าให้มันเป็นเรื่องของอะไรดี เป็นของ supply แล้วกันนะ นะเพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้าผม sum ในแนวตั้งนี้ในคอลัมน์ของ C1 เนี่ย ก็ sum flow ในนี้ก็คือหมายความว่า เราเลือก C1 เป็น hub หรือไม่ใช่ไหมถ้าเลือกมันจะมี flow ออกมาจากมันไปยัง C1 C2 C3 C4 จนถึง C10 เนี่ย ปริมาณรวมแล้วเท่าไหร่ถูกไหม อันนี้ก็คือเป็น flow out ที่ออกจาก C1 นะแล้วเราก็ copy ไปให้หมด นะฮะก็ลองเช็คดูว่าเป็นไหมโอเคใช่ C5 ก็คือเป็นการรวม flow ที่อยู่ในคอลัมน์นั้นทั้งหมด ก็เป็น flow ที่ออกจาก C5 อ่ะเสร็จแล้วเรา